สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาตามต่อลาวพัฒนารวม 4 สำนักเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของลาวพัฒนาในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้รวม 4 สำนักตำลาวเด็ดๆ เด้อท่านผู้ชม พ่อกม. 10 แม่เอฟซีบ่ออกนาม อาจารย์ต้อยนำโชค แล้วก็อาจารย์โชค ประทานพรเด้อท่านผู้ชม สี่สำนักเด็ดๆ เด่นๆ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านแรก พ่อกม. 10 เด้อท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ของพ่อกม. 10 ท่านผู้ชม พ่อกม. 10 เลขเด่นเข้าที่เด่น 3 เจาะแตก 37 โตกลับเด้อท่านผู้ชม หลักหน่วยบนล่างเข้าไปที่เด่น 3 หลักหน่วยบนล่างนี่พ่อเน้นล่างมากกว่าบน ล่าสุดงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เด่นบนเนาะค่ะเนาะ กลายเป็นโตกลับท่านผู้ชม เอาสำหรับงวดนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ สี่สำนักเลขเด็ดตำลาวพัฒนาวันนี้เด้อท่านผู้ชม ขอให้เฮงให้ปังให้หมานทุกทุกท่าน แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางรวมทั้งสี่สำนักเด้อค่ะเด้อ เด่นลาวพัฒนาพ่อกม. 10 นะคะ งวดนี้ได้เด่น งวดนี้ได้เด่น 0 กับ 6 บนล่าง ค่อยๆ เบิ่งเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ สำหรับคลิปนี้สี่สำนัก ก็ยังมีอีกอยู่สองสามสำนัก เพิ่นบ่ทันได้ส่งแนวทางมาให้ ถ้าเพิ่นส่งแนวทางมาให้จั่งใด ถ้าบ่ค่ำเกินไป แอดมินหนูน้อยทยอยลงให้เด้อท่านผู้ชม เด่นพ่อกม. 10 นะคะ งวดนี้ได้เด่น 0 กับ 6 จับคู่มี 01 02 03 04 61 62 แล้วก็พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟ แต่ละเซียนเนาะค่ะเนาะ ติดต่อขอสมุดได้หลังไมค์เด้อท่านผู้ชม 092 632 5513 หรือแอดไลน์สแกน QR Code พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอดไลน์สแกน QR Code นะคะ มีทั้งกลุ่มไลน์ฟรีแล้วก็กลุ่ม VIP แอดไลน์เบอร์เดียวกันเด้อท่านผู้ชม แล้วก็แจ้งแอดมินหนูน้อยเข้ามาก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ สนใจเข้าห้อง VIP หรือห้องฟรีนะคะ ต่อมา 63 64 71 และ 72 มี 10 คู่ท่านผู้ชม ต่อมาหลักหน่วยนะคะ หน่วยบนล่าง หลักหน่วยบนล่างนะคะ งวดนี้ได้เด่น 3 2 5 4 และ 1 นะคะ 32541 ตัวเก่าบ่ท่านผู้ชม 32541 ตัวเก่า ได้ตัวเก่าท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมาของพ่อเป็นแบบนี้เด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ อันเก่าและอันใหม่นะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาของพ่อ เจาะเข้าแบบนั้นเด้อท่านผู้ชม เด่น 0 กับ 6 บนล่าง เน้นเจาะมี 02 03 62 04 และ 64 งวดนี้พ่อเจาะมาให้นำท่านผู้ชม เด่น 0 กับ 6 บนล่างเด้อค่ะเด้อ เน้นเจาะมี 02 03 04 62 และ 64 หลักหน่วยบนล่างได้ตัวเก่าท่านผู้ชม 32541 ต่อมาท่านผู้ชม สี่สำนักงวดนี้มีแต่เด็ดๆ เด้อท่านผู้ชม สี่สำนักงวดนี้มีแต่เด็ดๆ นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าทุกสำนักเด้อท่านผู้ชม ต่อมาของแม่ FC บ่ออกนามท่านผู้ชม แม่ FC ไม่ออกนามนะคะ เก่าและใหม่ งวดที่ผ่านมาของแม่ FC เจาะแตกจับคู่กันได้เด้อค่ะเด้อ เลขเด่นของแม่ FC กอดคอกันมา 65 56 ตรงๆ เด้อท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ เด่น 5 4 3 จับคู่กันก็จะมี 54 53 และ 43 เด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิรู้อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะว่าเลขเด่นแม่ FC จะเอามาวิ่นใส่กันได้สามคู่สามหาง เป็นเลขเด่นเด้อท่านผู้ชม งวดใดที่ได้เด่น 4 5 4 3 นี่ท่านผู้ชม เลขแม่มักจะกอดข้อกันมากก็คือ 54 กับ 43 เด้อท่านผู้ชม จังใดพ่อแม่พี่น้องก็อย่าเผลออย่าพลาดอย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อค่ะเด้อ ระหว่าง 54 53 และ 43 ถ้าเลขแม่บ่กอดข้อกันมา เลขเด่นติดลาวพัฒนางวดนี้มีให้เห็นแน่นอนนะคะ 543 หนูน้อยว่าต้องมีให้เห็นหนึ่งโต ถ้าเลขแม่บ่กอดข้อกันมาเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าเลขแม่เคยกอดข้อกันมาสองสามงวดติดอยู่เด้อค่ะเด้อ ติดๆ ก็เคยกอดคอกันมาแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของอาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อยนำโชคท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา ของอาจารย์ต้อยเข้าอยู่ แต่ว่าอาจารย์เจาะบ่แตกท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา อาจารย์เจาะบ่แตก เลขเด่นเลขติดเข้าที่ 73 37 เด้อค่ะเด้อ 6 ก็เข้าท่านผู้ชม งวดนี้อาจารย์ต้อยจัดให้เต็มชุดเลยเด้อค่ะเด้อ เลขเด่น 1 2 3 เลขติด 4 5 6 บนล่างไปกลับด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อค่ะเด้อ จับคู่มี 41 42 43 51 52 53 61 62 และ 63 งวดนี้อาจารย์ต้อยจัดมาให้เต็มชุดเลยเด้อค่ะเด้อ ถ้าเลขมาจังใดก็บ่พลาดแน่นอนท่านผู้ชม เก้าคู่เก้าหางบนล่างไปกลับด้วย พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เลือกเอาท่านผู้ชม ตามท่านใดอยู่เลือกเอาเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาเข้าทุกสำนักเด้อท่านผู้ชม ต่อมา ของอาจารย์โชคประทานพร สี่สำนักเด็ดๆ นะคะ เลือกเบิ่งเอาท่านผู้ชม อาจารย์โชคประทานพรงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เป็นแบบนี้นะคะ เลขเด่น 9 กับ 7 เข้าไปที่เด่น 7 นะคะ บนล่างไปกลับด้วย เข้าไปตัวเน้นเจาะนะคะเนาะ ท่านผู้ชมสังเกตบ่ เลขอาจารย์โชคประทานพร ทุกครั้งที่อาจารย์เจาะแตกเข้าไปที่ตัวเน้นตลอด แม่นบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยสังเกตเบิ่งอยู่เด้ท่านผู้ชม เข้าไปที่ตัวเน้นเจาะ เอางวดนี้อย่าเผลออย่าพลาดท่านผู้ชม เลขเด่น อาจารย์โชคประทานพรนะคะ ได้เด่น 8 กับ 0 บนล่างเด้อท่านผู้ชม เน้นย้ำนะคะ บนล่าง จับคู่มี 40 48 78 70 79 49 46 41 71 30 และ 38 เน้นเจาะมี 40 48 78 70 30 และ 38 เด้อท่านผู้ชม สำหรับต่อมาชุด 3 ตัว 3 ตัวของอาจารย์โชคยังบ่ผ่านเด้อค่ะเด้อ ตั้งแต่วางมาเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันผ่าน งวดนี้เก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่อเนาะค่ะเนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่านท่านผู้ชม งวดนี้ตามต่อเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางอาจารย์โชคท่านผู้ชม เพื่อมันชนปังเนาะค่ะเนาะ สามตัวบนมี 148 648 764 748 740 370 นะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ รวมสี่สำนัก แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณรวมทั้งสี่สำนักเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะสั่งสินค้าทางร้าน บ่ว่าจะเป็นกาแฟ ยาสีฟันเนาะค่ะเนาะ กาแฟ ยาสีฟันแล้วก็สบู่นะคะ โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0926325513 เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามรับชมทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ